ดึงเขา อันนี้เลยพี่น้องมามึงมาชิอยู่บ่ โอ้พี่น้องอยู่อยู่ อยู่พี่น้องเอ้ยบักใจเลย โอ้นี่ของแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยรุ่นซ้ำแขนพี่น้อง จังบอบัดนี้เอาแล้วพี่น้อง จบหยาบจบหยาบเลยพี่น้อง เยอะอีหลีเล่นงานแล้วพี่น้องเดี๋ยวมามึงกัน ใส่สวยสำไรพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับแล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้อง ทางช่อง YouTube สุขุสุขคนครับ ครับวันนี้ช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง พาหาอยู่หากินที่เก่าครับพี่น้อง พา ลงห้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ยว่าสิมาใส่เบ็ดครับ ห้วย ขลังนี่แหละครับ ไปครับเดี๋ยวไปเหมือนกัน ก็สิพาหาอยู่หากินที่เก่าพี่น้องพามาใส่เบ็ดเนาะเดี๋ยวไปเหมือนกันว่า มาครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ด หาสิบหลังเลยครับพี่น้องนี่ ผมมาสามสายเลยแต่ว่าเบ็ดเบอร์เดียวนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง เบอร์ใหญ่เลยเอาปลาใหญ่มานี่พี่น้อง ก็นี่ครับไม้เฮาเป็นห้วยโป่ง ห้วยโป่งที่ผมมาเคยตักเนาะครับที่เคยมาตักผู้ใดมึง คลิปคลิปแรก ตัวก่อนกันนะสีหูเนาะพี่น้อง นี่แหละครับไม้เฮา กับเบ็ดหาสิบหลังพี่น้อง แล้วก็เหยื่อเฮามัน เป็นเหยื่ออีลีดพี่น้อง นี่ครับ กับ อีลีดผมเยี่ยงเมื่อคืนพี่น้อง กับผมสิใส่ อีลีดนี่สิใส่ ตัวเป็นนำตัวตายนำนะครับเดี๋ยวมาเมืองว่าตัวตายสิได้ผลบ่ ก็ได้สูตรมาใหม่พี่น้อง ตัวตายเดี๋ยวเราใส่เบ็ดตรง ตัวบ่ตายเดี๋ยวเราใส่เบ็ดโค้งเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมไปใส่มึง ใส่มึงจากสองหลังเนาะพี่น้องใส่ตัวเป็นกับตัวตายมึงไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง นี่เนาะนี่เนาะครับพี่น้องวิธีการเกี่ยวตัวเป็นนะเกี่ยวแบบนี้ครับเกี่ยวหมหัวปีกมันแบบนี้พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เกี่ยวแบบนี้พอตายเลยครับไปครับเดี๋ยวไปปักกัน กับปักกะ อย่าให้มันนั่นนี่เนาะครับ อย่าให้มันจมน้ำคันจมน้ำแล้วมันสิตายพี่น้อง นี่ครับปักให้มันดิน ดินตะเด็ดตะเด็ดตะเด็ดจังซี่พี่น้อง นี่ครับ ปักให้มันดินแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวเวลานั้นมันก็สิตีน้ำเอง พอปลามาเห็นสวบมับเลยพี่น้อง อย่าให้เน้นอย่าให้มันจมนะพี่น้องวิธีการปักอย่าให้หัวมันจม เดี๋ยวพอตายเลยครับเดี๋ยวมันก็ตีตีน้ำแป๊บแป๊บเดี๋ยวปลาก็มาสวบ ไปครับเดี๋ยวไปใส่เหยื่อจมให้มึงอีกครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับตัวใต้ก็เสียบกลางตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่เสียบกลางตัวแบบนี้เลยให้มันทะลุ มาครับใส่ครับ ใส่ให้มันจมมาเด้อพี่น้อง มัน นี่พี่น้อง ใส่ให้มันจมลงไปแบบนี้เลยนะพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวปลาเห็นได้ไหมครับมาตีเองใส่ให้มันจมเอาดินเลยเด้อพี่น้องให้มันหอดพื้นเลย ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิคำก่อนเบ็ดหาสิบหลังเดี๋ยวมันสิคำก่อน เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันยามคำเนาะพี่น้องเดี๋ยวยามคำเดี๋ยวพามาลุ้นประมาณสักสองทุ่ม ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กันเนาะครับ มาครับพี่น้องเอ้ยขายางกลับครับนี่เอาแล้วพี่น้อง จบหยาบจบหยาบเลยพี่น้อง เยอะอีหลีเล่นงานแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเมืองกัน ใส่สวยสำไรพี่น้อง อู้ได้ก้านครับ อือ ใส่กำลังงามพี่น้อง ใส่ดูนี่ก็สี่โตโลพอดีพี่น้อง ใส่สวยครับ กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ย เนี่ยแต้มหนึ่งครับใส่กำลังแล้วพอดีพี่น้องวันหนึ่งใส่แล้วใส่มาแต่ทางพูน ใส่มาแต่ทางพูนแล้วกัน มาหัวผีมันติดพอดีพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับก็เดี๋ยว คำๆสักทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวผมสิพามาลุ้นใหม่เนาะพี่น้อง ไปครับเยลีเล่นงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วมาลุ้นกันใหม่เนาะครับไปครับผมไปครับ มาครับสวัสดีครับผมสวัสดียามค่ำเนาะพี่น้อง ก็สิพามาลุ้นเบ็ดที่เฮา ใส่ไว้ ฟังแรงหาสิบหลังเนาะพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีด อันหลังแรกกันเหยื่อย่างคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ กะวางคำเฮาได้ไปแต้มหนึ่งอย่างสวยเลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อครับ ไป มาพี่น้องยามมาก เกือบสิบหลังแล้วพี่น้อง นี่อีหลีเล่นงานอีกแล้วยามค่ำพี่น้อง นานพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยตุยเลยเดี๋ยวขึ้นมามึงครับ อู้ใส่สวยพี่น้อง ลุ่นซ้ำวังเว้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อู้ ตัวได้การพี่น้องใส่รุ่นนี้ อืมสวยสีโตโลพี่น้อง งามครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เก็บแล้วใส่เหยื่อไว้เนี่ยครับไปลุ้นกันต่อครับ ใส่สวยพี่น้องไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องยามายี่สิบกว่าลังแล้วครับ กาผมเปลี่ยนจากเหยื่อใต้เหยื่อจมมาใส่เป็นเหยื่อลอยหมดเลยเนาะพี่น้องบางคำ แต่อีหลีดมันบ่ตายประตู ก็เลยได้ใส่เหยื่อลอยว่าจะใส่ลองสูตรเหยื่อจมกับอีหลีดบ่ตายพี่น้อง ครั้งนี้ก็ให้มันดึงลงไปพี่น้อง ขาบเหยื่อดึงลงเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเดี๋ยวผมใส่เหยื่อไว้ก่อนก็เหลือ ฟังพุ่นเดี๋ยววันยี่สิบกว่าลังเนาะพี่น้อง ไปครับลุ้นกันต่อครับ มาพี่น้องเอ้ยมาเมืองลังนี้เห็นบ่ครับ ดึงเขา อันนี้เลยพี่น้องมาเมืองมาชิอยู่บ่ โอ้พี่น้องอยู่อยู่ อยู่พี่น้องเอ้ยบักใจเลย โอ้นี่ของแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยรุ่นซ้ำแขนพี่น้อง จังบอบัดนี้ใหญ่หลีเท่าพี่น้อง อู้ทันดินจะ สนจนบนแห้งพี่น้อง ป้าดอีพอกัน เป็นรูนะสิได้ครับนี่ กำเกือบบหุ่มครับนี่ อู้ใส่งามพี่น้อง เอาแล้วใหญ่หลีดยามคำครับ ป้าดที่โถ ได้การครับได้การ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็อยากเก็บก่อนเนาะครับ อู้ก็เดี๋ยวตอนถ่ายเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดให้มึงว่าได้จักแต้มเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อครับ มาครับพี่น้อง มาครับเบ็ดเท่าเกือบหมดแล้วเนาะครับ หลังนี้ก็เหยื่อย่างคือเก่าเลยประมาณสามหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้างหน้าพุ่น ที่เงียบพี่น้องขึ้นนี่กำลังได้สองแต้มเอง ไปครับไปลุ้นน้ำกันต่อ เราจะมีผลงานให้บ่เลยประมาณสามหลังเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้อง กะส่วนมากมันสิขึ้นไปอยู่ทั้งจอกไหนจังซี่พี่น้องเอ้ย น้ำมันผัดมาเห็นบ่ครับเหยื่อขึ้นไปง่อยมันดิป้าบ่เห็นกับบ่ตี เกือบถูกหลังเลยพี่น้องเอ้ย เหยื่อยังคือเก่า ก็ได้สองแต้มเนาะคืนนี้พี่น้อง ได้สองแต้ม ใส่ รุ่นสวยๆอยู่พี่น้อง กับเบ็ดทั้งหมดแล้วเนาะครับนี่หลังสุดท้ายล่ะ นี่ครับ ก็ได้ สองแต้มใส่งามอยู่จองเห็นบ่นี่ นี่ครับผม ใส่สวยเติบอยู่พี่น้อง อันนี้บักใหญ่อันนึง แล้วก็ดุนเท้าๆพี่น้องเลย นี่ครับ สองแต้มผลงานสองแต้มขึ้นนี่ ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง ใหญ่หลีดวางเว้น ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องวางเว้นตัวหนึ่งแล้วก็ ยามคืนอีก สองตัวพี่น้องเป็นสาม นะครับ ก็ได้รุ่นใหญ่มาตัวหนึ่งกับรุ่นเท้ากับตัวเว้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าได้การอยู่เนาะครับ ก็ ไปครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้สำนี้กันเนาะพี่น้องคืนนี้ ก็เดี๋ยวมื้อเสาร์เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่ ว่ามันจะมีผลงานให้พี่น้องมืออีกบ่ ก็คืนนี้ไว้สำนี้กันเนาะครับเดี๋ยวมื้อเสาร์เรามาลุ้นกันใหม่ครับไปครับผมไปครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆเนาะครับ กสิพา มาลุ้นเบ็ดที่เราใส่ไว้เมื่อวานสามสิบหลังเนาะพี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อจิ้งหรีด กับเมื่อคืนนี่หมานไป สามตัวเนาะพี่น้องตอนใส่ได้ตัวหนึ่งแล้วก็มายามอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเสาร์นี้สิมีผลงานไหมเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ มาพี่น้องหลังแรกตีขาดเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย ตีเหยื่อขาดเครื่องเลย บ่ถือครับพี่น้องเอ้ยไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเดี๋ยวผมขออยากเจ็บเบ็ดกันเนาะพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้อง เช้านี้บ่ค่อยหมานปานใดเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนมากมันสิขึ้นมาง่อยเทิงแหนบัดนี้พี่น้องนี่แล้วก็ มันบ่ดีให้ปลาตีพี่น้องเอ้ย ยามมาสิบกว่าหลังล่ะ บ่ทันตอดประตูเลยพี่น้อง มีแต่เหยื่อขาดครึ่งเนาะพี่น้อง มันตีแล้วมันบ่อยู่ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ สิมีผลงานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเช้านี้ไปครับไปลุ้นกันต่อครับไปครับผม มาครับพี่น้องนี่ ใหญ่ดีเล่นงานเลยพี่น้องเห็นบ่ครับนะ หอยอุ่นตนอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่สวยแล้วครับ เช้านี้ว่าแต่สิบ่ได้หมานเนาะพี่น้องว่าแต่สิบ่หมาน ก็เหลือแค่สิบกว่าลังเองพี่น้อง ยามมานำถอมานำพี่น้องเอ้ย แหนมันหลายแล้วมันขึ้นขึ้นง่อยเทิงแหนครับเหยื่อ ไอ้น้ำเวลาน้ำมันพัดแหนมา ขึ้นง่อยเทิงเหยื่อเกือบทุกลังเลยมาครับเดี๋ยวมามึงกัน ใส่นี่ อู้ได้การพี่น้อง อู้ถือว่าใหญ่อยู่ ถือว่าใหญ่ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย บ่น้อยปานใดดอกครับ ใส่ป่นใส่ต้ม ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับ เหลือประมาณสิบหลังเลยนะครับ ไปครับผมไปครับ มาครับบรรยากาศบ้านเฮา งามงามพี่น้องยามเช้า ก็ <laughs> ได้แต้มเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยเช้านี้ นี่ครับ โตงามอยู่เลยพี่น้อง เมื่อคืนเท่าได้ไปสามเนาะพี่น้องตอนเช้าได้มาหนึ่งเป็นสี่ กับไม้ ปักตบหลายโพดพี่น้องเอ้ยขนาดเคลียร์ออกเคลียร์ออกแล้วก็มัน ต้มผัดมันมาคือเก่าเนาะพี่น้องผัดเขาฟังคือเก่า ก็มาเกาะเหยื่อเกาะขึ้นเทิงๆบัดนี้ป้าบ่เห็น บ่เห็นแล้วก็มันบ่ตีเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยว ว่าสิไปซ้ำ ไม้ทาง แถวๆติดบ้านเนาะพี่น้องมันมันบ่หกซ้ำนี่ นี่หกโพดพี่น้องแต่ป้าหลายเลยครับป้าหลายแต่ว่ามันบ่ตี เหยื่อเฮามันโลดขึ้นเทิงฟ้าเนาะพี่น้องเทิง ผัก แหน ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับฝากเป็นกำลังใจกับลูกอีสานบ้านเฮา กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับหาพอได้อยู่ได้กิน ก็สีโต้กับพ่อแกงพ่อปนอะไรพี่น้อง หาก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องซื้อเขากับแพงไปนะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง เพื่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ